ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับพานทือกับบ้าวมี่หลังจากที่บ้าวมี่เศร้าเครียดแล้วยิ้มเปื่อยเปื่อยคือเก่าบ่มาหาดีมาย่ามใดกับบ่อยู่เอาพี่น้องผมเครื่องแกงลงไปตำสดๆบ่ครับพานทือครับ
ตำเองเนี่ย
พี่น้องสิฮู้บ่ว่าอีหยังนี่ต้มอีหยังพี่น้องผมขันพานทือได้เฮ็ดนี่รับรองอยู่แล้วเนาะครับเนาะครับ
รองเท้าเขาบ่ใส
พานทือเสียอีหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งวัตถุดิบแม่นบ่เดี๋ยวเบิ่งวัตถุดิบหลักของพานทือ
่ ใส่รองเท้าเนี่ยเป็นหยังก็บ่ใส่รองเท้าเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งวัตถุดิบของพานทือว่าสิมีหยังอืมนี่ผักเฮาพี่น้องผมใบม่อนใบม่อนใบม่อนต้นหอมใบบักขาม
เบิ่งผู้กำกับเนี่ยผู้กำกับเนี่ยเบิ่ง
ใบบักขามอ่อนใบชีตูด
บ้าบ้าหัวกำ
อืมอุ้ยพี่น้องผมในที่สุดเฮาได้มาแล้วเฮาบ่เฮ็ดกินมันสิแปลว่าจังไดจับขึ้นมาเป็ดจังไดพี่น้องผมเป็ดจังไดพี่น้องผมใส่ยักษ์ใหญ่ใส่บักเอฟพ่อบ่เบิ่งเอาเบิ่งเอาจับจังไดจังสิอยู่จับจังไดจังสิอยู่เอาเอาเอาอืมเกิดมาบ้ามีเฮาก็เคยพ้อปลาไหลเกิดมาขนาดนี้อายุขนาดนี้เฮาก็เคยพ้อปลาไหลตัวใหญ่ขนาดนี้แหละพี่น้องมันโคตรปลาไหลพี่น้องผมอุ้ยตะพานถือยังขนลุกฮะ
ยังบ่ตายบ่ ยังบ่ตายบ่
บ่ท่านตายครับตะพานถือยังขนลุกน้องเปรี้ยวบอกว่าอยากกินดิบๆแต่บ้ามีว่าอ่ะควรที่จะมันสุกเนาะครับเนาะปลาไหลกินดิบบ่ได้คือก้อยปลาเด้อน้องเปรี้ยวเด้อสามปอเฮาโอ้ยเบิ่งพี่น้องผมเบิ่ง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 
อืม
อุ้ยเป็นจังไดพี่น้องใหญ่พ่อบ่เบิ่งจังสิอาจสิคือบ่ใหญ่อ่าเบิ่งกับแขนผ่านเธอ
ตัวใหญ่อีหลีเด้
อืมอืม
แล้ว
จับได้บ่เจ้า
มันก็เห็นตัวใหญ่ปานนี้คือกัน
จับได้บ่
อีกอย่างเฟียมอย่างบ่เอ้ยงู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 
เฮ็ดจังไดดีหมอน้อยโพดได้ผ่านถือบ่าวมีว่าพานทือกำลังสิหาวิธีการเอาปลาขึ้นจากอ่าถังพี่น้อง
งู
เดี๋ยวทีมงานเฮากับมาสมทบกันเนาะครับแจ็คสีเอิญเดี๋ยวคนพี่น้องผมต้มกินสวย
สองนิ้ว
โอ้ยมันกิโลกว่าพุ่นแล้วเนาะนี่เว้าไปทั่ว
สามนิ้ว สามนิ้วอะ
อืมบักเอฟพี่น้องผมบักเอฟเนี่ยเฟรมบักเอฟครับผม
บ่แอบ
อืมบักเอฟครับผมบักเอฟพี่น้องผม
บัว
อืมเดี๋ยวเราไปใส่เครื่อง
มันเป็นไก่กือปลาไหล
พันทื่อเสียวขึ้นแนวใดบ้าวมีบ่ฮู้เด้อโอ้ยตกใจพี่น้องเข้าเย็นนี้กับพ่อเย็นน้องพ่อเย็นน้องนอนบ่หลับคืนหนึงพี่น้องผมเจอปลาไหลแนวนี้ไป
ปลาไหล ปลาไหลอ่ะจับจับให้มามีมั้ง
พ่อเย็นน้องนอนบ่หลับเลยพี่น้องเอาขึ้นมา
ฟังออก
เอาขึ้นมาจับขึ้นมาเอาพี่น้องผมอันนี้ก็เหมือนเดิมคือเก่าของพานทื่อบอกแล้วบ้ามีมาจอบอยู่คู่มือคุกเมื่อเชื่อวันเป็นปูน้อย
นาน ไปหาแม่ปอย
ที่เพิ่นสีเอาไปใส่เบ็ดนี่พี่น้องปูหน่อยของพานถือนะครับเด้อรุ่นนี้ล่ะพี่น้องผมพร้อมจัดการพี่น้อง <laughs> ว้า ปานอนาคอนดาพี่น้องผม แม่งตกใจอยู่เท่าเยนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยตาย โอ้ยตาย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 ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ต้มชั่วโมงหนึ่งสิเปียว่าพี่น้องตัวใหญ่ขนาดนี้ มาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้องเด้อในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดพี่น้องผมอ่ะเอาภูมิใจนำเสนอนำพันถือไป
จับได้แล้ว
โอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งกับพานถือใหญ่บ่ใหญ่ให้เบิ่งพานถือเอาโลด
พี่น้อง
โอ้ยเหลียเสียอีหลีเดี๋ยวเอาไปลงหม้อเลยครับผม
เดี๋ยวน้ำห่อนไป
หึ น้ำหอดไปแม่นบ่ ตัวทอยแขนตัวทอยแขนของเฟียมเลยพี่น้องผม เอาพี่น้องผมเดี๋ยว ผ่านถือเอามาลงหม้อเห็นเห็นพี่น้องแต่ว่าบ้ามีว่าหม้อนี่มันสีอ่าอยาก หม้อนี่มันสีน้อยโพดบ่ผ่านถือประเด็นสำคัญ เอา
ปล่อยลงเลยดิ
เอาเอาเอาเดี๋ยวขันบ้ามีเปิดมือหนึ่งบ้ามีต้องไทยเลยไหมเอาจังไดดี
เปิดได้ปะ
ฮะได้
เปิดว่างไว้เท่ากันนะ
ฮะ
เปิดฝาหม้อว่างไว้
โอ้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 อย่าฝ่าเด้อเจ้าอย่าฝ่าเอาลงเด้อ
นั่นเห็นบ่ล่ะ
บ่เป็นหยังครับผมบ่เป็นหยัง
จะเป็นล่างได้บ้าง
<laughs> ตัวหลายๆบาทเด้อบ้ามีญาติเนาะจังเทียจังได เรียบร้อยพี่น้องผมเรียบร้อยลงไปแล้ว เขาบ่เห็นฉากที่พี่น้องว่ามันบาดตาบาดใจแล้วก็มันเสี่ยงสิอ่าติดสมเนาะครับเนาะเฮาก็บ่ให้เห็น
ขัดเลยก่อนเนาะ เฮ้ยเล่นนั่งให้ยังบาดหมอนี่
เดี๋ยวเฮาถ้าเบิ่ง บ่มีว่ามันต้องดีนพี่น้อง สุดยอดแน่นอนพี่น้องผม อันนี้ก็เป็นของเด็กๆเขากินกันพี่น้องผมซึ่งผู้ใหญ่จังเฮาบ่ควรสิกินเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คู่มือกิจการไปจังไดครับได้ยินข่าวว่าขายเสื้อผ้าทางอ่าทางไหนก่อน โฆษณาเจ้าของเลย
ในเฟซค่ะไลฟ์สดในเฟซนะคะชื่อ
ไลฟ์สดในเฟซ อ่า
แก้วกัญญาศรีมันตาภาษาอังกฤษนะคะทุกคน แอดไปหลายๆเด้อพี่น้อง
แอดไปหลายๆแก้วกันยาสีมันตะขายเสื้อผ้าทางออนไลน์แม่นบ่ครับ
แอดแล้วจ้า แอดแล้วจ้า
เขาไปติดไปตามเขาไป
เสียงไหม
อ่าอุดไปหนุนกันได้นะครับเด้อกับน้องปอยของเฮาเนาะพี่น้องเนาะน้องสามปอของเฮาส่วนนี้ขายอิหยังครับผมขายรถยนต์ขายบ้านพร้อมที่ดินบ่ครับ
ขายให้ขายหน้าขายบ่จัดถอนนี่
เดือน
อ่านี่พี่น้องสมแน่นอนเป็นชีวิตจริงก็ต้องเป็นจังสี่พี่น้องผมขายให้ขายหน้า ขายทุกอย่างที่ขวางหน้าเนาะครับน้องน้องสามปอเฮา
แม่ ขายให้ขายหน้าขายหอดเขียนยังหน่อย
อืม เออเอาเข้าไปพี่น้องผม
ว่ามีเฮียนอยู่ไปอยู่หามค่ะ
นี่แหละครับหิมละหกแสน
มีมีรถขายรถมีบ้านขายบ้าน
อืม วังหันหกแสนอันนี้คางละห้าแสนพี่น้องผมเอาคือเอาเด้อพี่น้องเด้อขันผู้ใดสิมาเป็นเขยพานทื่อก็ได้
เอาแต่ยิ้มก็ได้ว่าซั่นว่า
เออเปิดครับผม เปิดมีด เอา
อุ่นแล้ว
หล่นหมออ้ายาพี่น้องผมหล่นหมอออกมาเลยพี่น้องว่ามีกล้าเว้าเลย เอาผ่านถึงปิดไว้ครับผม ครับ เสือได้แล้วเนาะครับเนาะ ได้แล้วบ่ทันใส่ให้เบิ่งซื่อๆพี่น้องผมเอามาให้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องส่วนพี่น้องท่านใดสมาชิกท่านใดที่ว่าบ่าวมีกับพานทื่อเป็นหยังคือบ่คอยพ้อกันจังสั่นจังสี่บ่แม่นนั่นแล้วพี่น้องผมร้อยไป มาตีห้าก็บ่อยู่พันว่าไปนอนอยู่บ่โจโก มาตีสามก็ว่าไปบึงพือฮี มาหกโมงเช้าไปยามมองบ่ทันมามาแปดโมงเช้ามาบ่ทันมาแต่บ่โจโกบ่เห็นจักมือ คือช่วงนี้นี่ผีเบ็ดผีม่องเข้าสิงเพิ่นพี่น้องผมบ้ามีเลย ที่ว่าได้เรือมานี่แหละครับจากผู้ประการาคุณของเฮานี่แหละครับ สมมาสปอนเซอร์ วี ไอ พี ของเฮาเพิ่นให้มาบาทนี้เป็นหน้าที่ของพานทื่อเด้พี่น้องบ่แม่นหน้าที่ของบ้ามีที่พานทื่อพาไปหาไสเฮาก็ไปกันพี่น้องผม พร้อมด้วยทีมงานม่วนๆล่ะพี่น้องผมเพิ่มโอกาสให้พี่น้องได้เบิ่งของดีๆขึ้นเนาะครับเนาะ บ้ามีว่าตัวใหญ่ๆแนวนี้มันสิเป็นตะเปียยากคือพานทื่อว่าจังได
มันย่ำหนีเปียอยู่
แม่นบ่
แม่น
มันเป็นยามบ่ลงเทียซักบ่เข้าแม่พานทื่อคนเราบ่กล้ากินเลย
แม่น
ครับ
ย่ำหนีมันใครอยู่
ครับผมผักนี่ถือว่าครบเนาะพานทื่อเนาะบ้ามีจัดให้ถือว่าโอเคเพียงพอเนาะครับเนาะ
พอแล้ว
ครับผมครับผมโอเคครับต้องแซ่บพี่น้องผม น้ำปลาบ่ครับ น้ำปลาเยอะครับเอาโอ้นี่ครับว้าวคือเลียหน่อยเดี๋ยวพานทื่อบาทนี่
โอ้ย
มันสิพ่อเหรอ มันสิได้ใส่เกียร์แทนบ่เนาะพี่น้อง
เดี๋ยวซิมันก่อน
พานถือว่าแซ่บเลยดิ
ว่าแล้ว
ใส่บ่
ใส่จังหน่อยเนี่ย
ปลาพี่น้องผม
ก็เสียบไปเลย
น้ำปลาเดี๋ยว ครับ โอ้ แตกผู้ยุพี่ยี่แล้วพี่น้อง แตกผู้ยุพี่ยี่แล้วพี่น้องผมจัดไปผ่านทื่อเฮา อืม เสริมสมาชิกกิตติมศักดิ์เฮาไปไหนคุณพ่อ สมาชิกกิตติมศักดิ์ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะกับคุณพ่อสนอง
เริ่มอีกแล้ว
ครับหาได้บ่ได้กินน้ำเขียดว่าซั่นเลยบุกเฮียนผ่านทื่อเลย อ่าน้ำตาตะกะแตนดึกไปกับไอ้ ว่าบุญบ่ดึกเนาะ ดึกผู้เดียวมื้อเช้านี่ อยากถามความคิดเห็นพี่น้องว่ามันสุกไปครับปลาไหลยักษ์ตัวนี้ มันเตียผู้อยู่ปานนี้น่าสิสุกเพิ่นบ่สู้ผ่านทื่อสุกอยู่ดอกเว้ย
มันเปื่อยกับสุก
อืม ผักว่าท่านได้ใส่ดินี่ขนาดผักว่าท่านได้ใส่ดิพี่น้อง
ใส่สักอย่างฮะ
เอาโลดครับผ่านทื่อ
เนาะ
อืม เอาดึกไป โอ้ย
โอ้ผักเป็นไรเนี่ย
เดี๋ยวไปมันก็ยุบเองดอก
แม่นบ่ โอ้
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวยังเซาเซาสมอยู่บ่
นี่ดิ
บ่ลุยพี่น้องผมเดี๋ยวลงไปให้เบิด
นี่
อืม ปลาไหลต้มสวนพี่น้องผม
ลุยสวนด้วย
ปลาไหลลุยสวนสั่นบ้านดื้อว่า อีหยังอยู่ใต้หม้อเบิ่งเอาเด้อครับเด้ออีหยังอยู่ใต้หม้อ
อะไรลุยสวนด้วย
ครับ เห็นพอติ้งตีนพี่น้องผมปลาไหลบ่ต้องห่วง
เดี๋ยวสักครู่ไป
ครับผมเห็นพอติ้งตีนพี่น้องผมเอาบ้านทื่อคิดครับผม
อืมเนี่ย
ครับ อืมอ่ะไปเตรียมตัวพี่น้องผมบาดนี้
บ่เป็นมือ
ครับพานทือครับ คิดว่าคลิปแรกสิ นำเสนอพี่น้องสมาชิกเข้านี่สิไปหาปลาใสกับเรือลำใหญ่ๆนั่นคิดว่า
โอ้ยนี่นะพี่เด้
ฮะ
ได้มาแล้วเด้
เอานี่ก็ปลาบ่เย็น อ่ะปลาดัวบ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกลูกลูกพ่อโต
อุ้ยปลาดัวพี่น้องผม อุ้ยแม่นบ่ เอ๊ะปลาหยังพี่น้องฝนก็ตกพี่น้องผมท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายพี่น้องผม ปลาดัวน้อยพอเย้น้องต้องเรียนรู้จากพานทือได้นี่ ปลาดัวคือปลาก้างเย็น ฮะปลาดัวว่าสั่นพี่น้องผม ปลาดัวพะนะ บ้ามีว่าปลาควากั้งนั่นแล้วนี่คันเดาว่าผิด เดี๋ยวสิเป็นคู่หูดูโอพี่น้องบานนี่พานทือกับพ่อใหญ่สนองกับพี่เตี้ยกับอาจารย์บุญผู้หนึ่งคิดว่านั่งเรียประมาณสามสี่คน ไปบุกกันล่ะต้องฮัดต้องลุยเนาะพี่น้องเนาะ เบิดเฮียนดูผู้เดียวพี่น้องผมหันหน้ามาคะคนดูคนดูขอเบื้องหน้าเนี่ยพี่น้องผมจ้าไปกรีดยางเขาก็มานี่ละพี่น้องหิมละลาน อ่าน้องปลายเฮา ปลายพานทือเฮาลุยบาทนี่ เสียมอีกแล้วพี่น้องผมบ้านเธอ อุ้ยตาย
โอ๊ย เนี่ย
เป็นจังไดครับ ซิมเราฟังอาการพร้อมได้เดี๋ยวนี้
แซ่บไปเลย
เอาแซ่บว่าสั่นพี่น้องผมผ่านบาทนี่
พอมันใส่ได้บ่เนี่ย
โอ้ผมแกนบ่ผมแกนบ่เจอ
อืม
มันคือจังหวะของน้ำแข็งมัน
นั่นเด็กมันนึงเรามาวัน
เอา เอานี่
ขออนุญาต ตักบ่ไหวเลยผ่านทื่อน้ำบ่มีแล้วเด้เอาลงซะเป็นอย่างเฮา เป็นจังไดพี่น้องผม เป็นจังไดพี่น้องผม บักเอฟ ซิม
ภาคเลย
โอ้ยตัวใหญ่ปานนี้ผู้ลงคนบ่กล้ากินพี่น้องผู้ลงคนบ่กล้ากิน
เดี๋ยวเรา
แซ่บกันบ่แซ่บบ่แจ้คำว่าแซ่บอีหลีบ่ใหญ่น้อง สุดยอดสมความคุ้มค่าที่เฮาฝึกได้มาพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีบ่ได้ตัวเลย
จิ้มกันนะ
เอาเอาเอา
ได้เหมือนบอกเอฟ
ครับ
เจ๊เปิด
เกยบ่
อ้อม
แซ่บเอา
จิ้มกันนะ
อืม
หลายใจเลยสิ
เออ
เป็นจังไดเนาะ
ลอยใส่สู่รถเรื่อย
บ่น้ำปลา
เป็นจังได หึหึ เยี่ยม
นัวบ่
ได้กันได้กัน
นัวบ่
เนี่ยนวดตะมง
เอาของเขามาแน่ปลา
ผ่านถือว่าได้พี่น้องผม
ไม่
เฮ้
จวด
ด้วยญาติ
โอ้โหเต็มเต็มถ้วยอ้ายเนี่ย พักนั่งอ่างหยาลงมาผ่านทือเอ้ย ท่ามกลางบรรยากาศสายฝนพี่น้องผมโอ้ยทีมงานห้องผู้อื่นกับบ่ว่าง โดยเฉพาะพี่เตี้ยนี่บ่ยอมว่างเลยพี่น้อง
ว่าจะไป
แต่ว่าบักสองเศร้านี่ว่างอยู่
บ้าง
อืมกับเขาบ่ค่อยปานใดว่าซั่น
นี่ใส่ละคือบ่ เอามาใส่อีกอ่ะ
บักสองเศร้าบ่ ครับผมเอาแน่นอนครับผม
นี
พอเยี่ยน้อง่ว่า
น้ำก็พอดีพอดีตัว
โอ้ยน้ำคือต้มปลาไหลอ่าตัวนี้ ใส่ถ้วยพูนพอดี อืม แก้ว
เจ้าผมก่อน ให้คำนั้นก็ได้
ยอดสุดยอด
ยายทายมาเรื่องหวัง
โอ้ยายทายมาเด้อมองนี่ว่าสั่นโอ้เสียงพี่น้องผมเสียงแล้ว
ลูกแก
น้องไม่เฮาสิว่าอันนี้อิหยังผ่านเถอะ บู๊ย
โอ้ยยังอีกเนาะบ้าน
มันหยาบหยาบ
หนึ่งกบ
โอ้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ทางพี่ผ่านทื่อผมอยู่ทางพี่ผมอยู่ทางพี่
กิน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 
เอาเอาเอาโอ้ยกินจังไดเอามาให้ผ่านทื่อเฮ็ดผ่านทื่อต้องกิน
บ่งพี่น้อง
เอานี่ครับเอาไปเรื่อยเขาทางนั้นบ้ามีบ่เอา
บ่อยู่
อุ้ยพี่น้องผม
อีหยังบัดมัน
ตัวนี้บ่
ลูกเอฟ
ตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอดบ่ได้พี่น้องอดบ่ได้
อดบ่ได้แล้วดึก ดึกมันจะว่าเด้ออืม
อดบ่ได้แล้ว
มันไม่ได้เลยจิ
อดบ่ได้แล้ว ขอพี่น้องผมขอพี่น้องผม
ลูกเจียว
อย่าอิจฉาครับผมอย่าอิจฉาครับผม
อีแจ๋เลยกินมันผู้เดียว
กินผู้เดียวตัวหนึ่งมีซ้ำนี่เฮากินผู้เดียวเด้พี่น้อง
ลายนี้เฮียเกิดเฮียได้ มันมันหลายหลายเลย มันเกี่ยไปน้ำน้ำน้ำมันโอ้ไปข้าง
สุดยอดว่าผ่านคือ
โอ้ยไอ้เสียมไม่เด้อ ไอ้เสียมมัน หนึ่งกบแล้วเลยนี่
เดี๋ยวนะ
ครับจัดไปจวด ดึงมาลงไป
เอาตรงเนี่ย
เฮ้ยนี่
ปวดปวด
กูบักเอียบแนวนี้เดี๋ยวข่อยต้องไปไปถือเบ็ดข่อยแน่นอน
ปวดบ่เอฟ
เป็นจังไดครับผม สุดยอด หนัก
เซ็ตตัว
พอดีพอดี พอดีเดี๋ยวสิตั้งกล้องกินแซ่บๆเอาก็สิบ่ตั้งกล้องอยากให้เห็นไกลๆจังซี่นะดึกไปพาดทื่อ ดึกไปพาดทื่อ
ตัวใหญ่โพดเนาะ
น้ำน้ำซ้อนน้ำ
ตัวใหญ่โพดบ้าง
ใหญ่โพด น้ำไปน้ำไปน้ำไป จวด
อืม
สุดยอดป่ะครับ
แซ่บอยู่
บ้า แก้วแก้ว อดบ่ได้ว่าสิบ่กินดอกแต่เก่าเป็นคนบ่กินปลาไหลพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้
ต้มมื้อแลงก็บ่เปียดิคันสิเอาเปียคักๆจัง
ต้ม
พอดีละซ้ำ
ซ้ำนี่นะพอดี
เต็มถ้วยไอ้เนี่ย
ล้นถ้วยพี่น้อง
เด็กเข้าไป
ขอจ่อๆก่อนพี่น้องผม บ่ได้เป่าขออภัยครับ ก็อยากหลายมันบ่เป่า
โอ้ไร อืม สุดยอดมั้ง เอา เราไม่จะทำกันแน่ บ้านคือ
คือเผาหลามคือเผาบ่จังสิเด็ดเดี๋ยวเดี๋ยวตัวต่อไปแต่ว่าบ่บ้ามีว่าบ่มีโอกาสได้แบบนี้อีกหรอกผ่านเถอะ
ตัวใหญ่เนาะ
อืมมันสิบ่มีโอกาสได้แบบนี้อีกหรอก อันนี้มันก็
นี่ใหญ่อยู่เด้เนี่ย
อันนี้มันก็โคตรละพอโคตรละแม่ปลาไหลแล้วพี่น้องเลย
ใหญ่คักอยู่เด้
ครับ ยกเขายกคำสองคำเนี่ยพ่อใหญ่น้อง
ต้องเขา
เออเอาแต่น้ำตาตะกะแตนไหล
กระแตนมันเป็นแสนเลย
ครับ ท่านทื่อเป็นหยังผ่านทื่อจังนิ่งพี่น้องถามครับ ออกพรรษาเข้าพรรษาพี่น้องผมเดี๋ยวอีกว่าจังมือเย็นนี้ดมเพิ่นได้แล้วดมได้พี่น้องอืมดมนี่หอมห่วยห่วยว่าซั่น
เนี่ยมันหลัง
ไอ้ถามเนี่ยบาดนี้
ไม่มีเลยมัน
มันลงห่วยได้อยู่บ่ผ่านทื่อเย็นนี้ ลงห่วยได้บ่ เลี้ยเฮา
ได้ได้
มันต้องไปเอาซอยกันนี่มันต้องขี้ไล่มันต้องมีสองคนไหมครับ
ยังไม่สาม
แม่นแม่นแม่นสองสามคนหามจังไดบ้ามีเบิ่งแล้วเลีย
เอาเอาเอา
ผู้ผู้เดียวเอาลงบ่ได้ครับ ผู้เดียวเอาลงบ่ได้
บ่ได้หรอก
อืมใหญ่มันใหญ่
เชื่อมา
ตาเชื่อ
เนาะ
เชื่อ หาตาเชื่อ
อืม
ตายดิ
ทำไหม
อืมอืมโผล่เลย อืม
ตัวหยัง
อืม
ผู้ใดเอาหยังไป
คักบ่เจ้า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
คอยบอกแล้ว คอยบอกแล้วโอ้ทีมงานบ่ครบเนาะ หาตายเถอะว่าซั่นพี่น้องผม สดน้ำโกโก้พี่น้องไฟทางนี่ บ่ได้กินกบบ่ยอมนะบ่าวนี่เอากบอ่ะให้เฟรมมีก่อนครับ นี่ครับผม อุ๊บอุ๊บ เอาลูก อุ้ย
ได้บ่มีกลางบ่
โอ้ยกบสิมีกลางจังไดเนาะก็บอกไปทั่วเนาะผ่านเถื่อ
วันหนึ่ง วันหนึ่ง
ครับ อื
เจ็บ
มบุกมัน
บุก
อืม ดึกกบจาก ข้าวโอ่งก่อนพี่น้อง
เอาบักข้าวองค์หนึ่งบ่
อาเนี่ย
ได้เลยจูแก้วเลย
อาปาเนี่ย
เออเออ
ปลาครับ
อืม
เออ
ไปไป
เป็นขาเลย งอลางงางอยู่พี่น้อง
นั่งนั่งวัง
เออ
แก้วกัน
พวกมาบ้านผ่านถือของกินดีนะพี่น้องมากกูมือเอาเอาเต็นท์มากลางนี่เลยเฮา พี่น้องเราคนก็ว่าเตาลกบริโภคเด้อ่า มันอยากลิ้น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 
บ่
น้องหลังลิ้น
อืมไม่ใจมาเลย
บ่ทายลิ้นเลย
น่ะ
อืมตับปลาไหล
จับจับกิน
มีอยู่ไสเนาะบี
กินจับยังไง
อืมมีอยู่ป่ะบีบีปลาไหลมีอยู่ป่ะ
มี
อืมเดี๋ยวพี่น้อง อันนี้ว่ามีว่าตับมันแม่นบ่นี่
แม่น
เอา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 ตับตับปลาไหลเอาเอาเอาเฟียมนะ
กินเหรอ บ่หาบ่กินดอกนะ
อาหารเยี่ยม
หืม
เอา
อาหารเยี่ยม
เด็กน้อยต้องหัดกินเด็กน้อยบ้านเฮา ต้องกินได้พี่น้องผม ต้องกินได้ หัดให้กิน ซ้ำนี่ก็สิเผ็ดบ่เย็น <laughs> ตับปลาไหลพี่น้องผมบาทนี่
ไปไปกินน้ำ
บีมันอยู่ไสบ้านซื้อหาเด้อ
ไปไปกินน้ำไปมันเผ็ดไป
โอ้พ่อใหญ่น้อง
มันจะจับ
ไปกินน้ำเด้อเวลาเด้อ
บ่แม่นดิ อุ้ยใส่ใส่ล้วนๆพี่น้อง
จับจับ
อุ้ย
เอาอยู่บ่นี่
โอ้
ใช่ไป
โอ้ อ่ะผมเหรอดิผ่านเด้อ สิอยู่ช่วงยังไงดึงออกไหม ผมเหรอดิ
ผมเห็นอยู่นี่แหละครับมีแจกมา
ฮะ แม่นบ่แตกเลยกูนี่
แจกมาแล้ว
ครับ เอาดึงเอา
โทษโทษ ครับไป ตัวทอยแขนอยู่
อืม
อืมแซ่บครับคนนี้น้องมองนี่มัน
โทษโทษ
เอาซักซักซัก
มันถือยังไงนี่
จัก โอ้ยเถือกตุ้มแล้วเนาะหาเว้า
มันถือจุ่มหรือบังเนาะ
ตุ้มตัวครับพยายามมากครับพี่น้องโชคดีอ่าเฮียไอ้นี่ผ่านเถอะเฮียไอ้ไข่ไก่กับกะปิ ไปใส่กับพ่อใหญ่น้อง
คนแล้ว
แม่นบาดถือกตุ้มหลังสุดท้ายพอดีครับผม ได้มาอ้าหยะเลยผ่านเถอะเดี๋ยวสาวน้อยนี่ต้องให้ผ่านถือไปปราบ ไปเนี่ยเด้อเว้าตรงๆหลายครับว่าไร ซึ่งผ่านถือไปอยู่ได้สองสามตัวว่ามันตัวหน่อยผ่านถือเลยบ่ไอ้นี่เที่ยวนี้พ่อใหญ่น้องฝึกพี่น้องพ่อใหญ่น้องฝึกก็เลยได้กันมาเนาะครับเนาะ
เอาเข้าไป
ใส่
ใส่ไปเลย
ใส่ปลาไหล
อะไรเงี้ย อะไรเงี้ย
อืม
เอามากินมากิน แน่นอน อืม
สุดยอด ก็บ้ามีสิบ่ตั้งกล้องบ้ามีว่ามันมืดแล้วก็สิบ่เห็นหน้าคุณพ่อ
อืมอืม
บ่เห็น
โอเค
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกิน
เลยท่ายังสี่ดีกว่าพี่น้องผมกบขาใหญ่ๆ
ใช่ไง
จัดไปผ่านเถอะ
ฟันเชื่อนำเข้าไป
อืมเอ้ยครับองกบ
อ๋อ
อืม ตีนใหญ่ซ้ำใดเบิ่งเอากบตัวนี้ อืม โคตรครับบ่ อืมโคตรครับบ่พี่น้องผมเอ้า กินกันขนาดนี้แล้วขอบคุณทุกไลทุกซับทุกกัดติดกันตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านโอ้ บ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิริยาท่าทางแจ้งแก้วที่บ่สุภาพที่เว้าไว้บ้ามีขอรับไว้ผู้เดียวแล้วก็ขออภัยนะพี่น้องเด้อ
แกงแก้ว เอาอีกจักคำกันหน่อยดิ
ครับจัดไปจวดจวดต้มปลาไหลยักษ์ทีนี้ตอนมันบ่สนแล้ว พี่น้องต้มมือแรงจักสิเปียบ่เปีย เอ้อ
ดีไหม อืมสุดยอด อันนี้ไปเปลี่ยนเหมือนกันไม่หน่อยกินได้เลยกินได้ปะ
จะพูดหน่อยๆเอาอยากทำยังไงบ้างด้วยเอาไปแหงเลย
เพื่อทำเหนือ
กัน
นั่นเป็นไงก็ได้
กันให้เพิ่นเบิ่งแน่
อืม
กันเถอะ
อืม
กันให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่
อืมเนี่ย
กัด กัด
เอาเลย
กัดหางเพิ่นเบิ่งแน่
อืม
เห็นไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไผมากินจังไรกิน
เอาไหม
พอกันกินนะครับพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับยูทูบยออีสานบ้านของเองพี่น้องผม